Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ <laughs> มื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้า อ่า ยายดาวก็มีคำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อ่า มื้อนี้ยายดาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเตาแก๊สหรือว่าเตาอบใหม่ของยายดาวนะคะพี่น้องจ๋า อืม ว่ามันสิเป็นลักษณะใดว่างามบ่หรือว่า จะใช้งานแบบใดนะคะพี่น้องจ๋า ยายดาวตื่นเต้นหลายหลายค่ะ บ่รู้ว่าพี่น้องสิดีใจนำยายดาวบ่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> อ่า เมื่อกี้นี้ก่อนสิเข้าบ้านเนี่ยยายดาวไปผ่อนคลายอารมณ์ก่อนค่ะยายดาวไปเล่นในสวนก่อนค่ะก่อนสิมาเพราะว่า อ่า ยายดาวได้โทรติดต่อพ่อใหญ่ไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยายดาวก็เลิกงานแล้วค่ะยังใส่ชุดทำงานอยู่ค่ะ ยายดาวก็ได้ไปในสวนในหยังนะคะ อ่า ไปเบิ่งดอกไม้พี่น้องงามงามยายดาวสะออนดอกไม้หลายมื้อนี้เลยมาบ้านสายนิดหนึ่งค่ะพี่น้อง ยายดาวตื่นเต้นหลายหลายค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ายายดาวก็ได้เบิ่งแหน่นิดหน่อยแล้วล่ะค่ะเพราะว่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังไว้ยายดาวไปทำความสะอาดนิดหนึ่งค่ะแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ยายดาวสิเบิ่งพร้อมพี่น้องค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ๋า ตื่นเต้นหลายชุดทำงานยังบ่เปลี่ยนค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปเบิ่งนำกันจ้ะไปลุ้นนำกันกับยายดาวค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะพี่น้อง เฮามาไปลุ้นนำกันค่ะ โอ้ยยายดาวดีใจหลายค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวก็มาถึงก็ทำความสะอาดนิดนึงรอพี่น้องเนาะค่ะเนาะย้านพี่น้องเห็นแบบว่า มันสกปรกยายดาวก็เลยต้องเฮ็ดนิดนึงค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย มาค่ะ มาเบิ่งไปพร้อมกันค่ะพี่น้องจ้า เห็นบ่ค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยยายดาวดีใจแฮงค่ะพี่น้อง เฮ็ดเอิดเติดอยู่พี่น้องจ้า โอ้ย มาลุ้นนำกันกับยายดาวเนาะค่ะเนาะ อืม เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ยยายดาวก็มีความสุขคักแท้พี่น้องจ้า พี่น้องดีใจกับยายดาวบ่ค่ะ บัดนี้ อ่า มันสิเป็นลักษณะอ่า คล้ายๆกับเตาเก่านะคะพี่น้องจ๋าคล้ายๆกับเตาเก่าแต่ว่าใหม่เอี่ยมโอ้ย ยายดาวสิทะนุถนอมมันมากๆเลยค่ะแล้วก็ยายดาวสิบอกลูกๆให้ทะนุถนอมนะคะเนาะยายดาวขอเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่ายายดาวใส่ชุดทำงานอยู่ยายดาวสามารถสตรองได้โอ้ยสิได้เอิ้นพ่อใหญ่มา โอ้เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ว่ายายดาวสิดึงออกมาได้บ่ ยายดาวสิดึงมา โอ้ย เออ ใส่ตัวปลั๊กคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า อ่า ทำความสะอาดได้โอ้ยพี่น้องจ้า โอ้ยยายดาวดีใจหลายค่ะ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนำกันค่ะพี่น้องจ้ายายดาวดีใจแฮงค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องได้ดีใจนำยายดาวบ่ค่ะ พี่น้องดีใจนำยายดาวบ่ นะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ยยายดาวเราดีใจแฮงค่ะ เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้า นี่นะคะ อ่า ฟังก์ชันมันกะยายดาวก็บ่รู้ว่ามันแบบใดเนาะเดี๋ยวค่อยมาศึกษาอีก แต่ว่ายายดาวดีใจสุดๆค่ะพี่น้องจ้าประหยัดเงินพร้อมค่ะพี่น้องประหยัดเงินอันนี้เป็นช่องเตาอบค่ะอันนี้เป็นหัวเตาพี่น้องจ้า อ่า มันก็ลักษณะอ่า เหมือนเตาเก่าของยายดาวล่ะค่ะ อ่ะนี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะอันนี้ช่องเตาอบ ว้าว โอ้ยใหม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ค่ะ ใหม่ๆอยู่ค่ะใหม่ๆเอี่ยมๆพี่น้อง เขาเจ้าบ่ตั๋วค่ะพี่น้องเห็นบ่ พ่อใหญ่เลาบอกว่า มันก็เหมือนรุ่นเดิมนะดาวแต่ว่า ฉันดูแล้วเขาแกะกล่องออกมาเขามาแกะกล่องที่นี่แล้วว่า โอ้ยพี่น้องงามคักงามแน่จ้ะ สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า อ่า มันก็สิแบบว่า ลูกของยายดาวเนาะค่ะเนาะ ลูกของยายดาวมักอ่า มักเฮ็ดขนมนะคะ มักเฮ็ดขนมมักเฮ็ด อ่า พวกขนมปังต่างๆนะคะเฮ็ดคุกกี้เฮ็ดหยังนะคะยายดาวสิให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ้ะพี่น้องจ้า ปุ่นเด้ค่ะพี่น้องจ้า ใหม่เอี่ยมแกะกล่องอันนี้เปิดไฟบ่ฮึเออเห็นบ่ เปิดไฟแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยยายดาวดีใจแฮงค่ะพี่น้องจ้าเห็นบ่ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ต่อไปลูกยายดาวก็สิได้เฮ็ดขนมแบบ กินแซ่บๆบ่มีกลิ่นรบกวนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิได้อ่าดูแลความสะอาดง่ายขึ้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ๆอยู่พี่น้อง โอ้ย ยายดาวตื่นเต้นหลายดีใจนะคะ ถ้าเฮาซื้อก็มูลค่าก็แพงนะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะฟังก์ชันบ่คือเก่า เดี๋ยวยายดาวสิลองศึกษาใหม่ค่ะบ่คือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่คะบ่แม่นหยังดอกยายดาวมีความสุขหลายคือตัวนี้น่ะค่ะลูกยายดาวสิได้พากันเฮ็ดขนมแบบว่าบ่ต้องมีกลิ่นรบกวนอาหารน่ะค่ะ เพราะว่าเตาเก่าน่ะมันพังแล้วมันมีกลิ่นรบกวนอาหารน่ะค่ะ โอ๊ยยายดาวดีใจหลายค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เตาน่ะ โอ้ยหัวเตาใหญ่พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มีสามีบ่รวยพาอยู่อพาร์ตเมนต์ได้แค่เตาแก๊สเตาอบมายายดาวก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ไปค่ะเราไปนั่งคุยกันค่ะพี่น้องโอ้ย อ่า เห็นบ่ค่ะ ยายดาวซื้อกับข้าวมายายดาวยังบ่กล้าอ่า เอาขึ้นมาเก็บเลยค่ะยายดาวสิเฮ็ดกับข้าวต่อจ้าพี่น้องจ๋า เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า บัดทีนี้อ่ายายดาวสิมาเว้าถึงอ่าเรื่องผลดีผลเสียของการอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวขอถอยไปนิดนึงค่ะ บ่เห็นยายดาวเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเว้าถึงอ่าผลดีผลเสียของการอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องจ๋า ทีนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วค่ะ อ่า ยายดาวว่าสิจบแล้วล่ะที่ว่าพาพี่น้องเบิ่งเตาแก๊สเตาอบอิหยังต่างๆแต่ว่ามันบ่จบ อ่า ยายดาวอยากสิมาแชร์ประสบการณ์ว่า เฮาเฮ็ดจั่งใดอยู่ต่างประเทศ โดยที่ว่าหนังสือหนังหาก็บ่รู้เรื่องก็ โง่งมงายเขาเอาเงินเจ้าของไปกินไปกินไปกินไปบริหารโน่นนี่นั่น ไปจ่ายผู้ลี้ภัยไปหยังต่างๆนะคะ บัดที่นี่อ่า การที่เฮามาอยู่บ้านเช่าเนาะค่ะเนาะอพาร์ตเมนต์เนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียอยู่ค่ะพี่น้อง ข้อดีของมันติคือว่า อิหยังเสียหายเราสามารถโทรกริ๊งกรัง หาให้เขาออกมา ช่วยเหลือเรา นะคะ แล้วก็ ข้อเสียก็คือว่า เราก็เสียเปล่า เสียเปล่าในการจ่ายค่าเช่าไปเรื่อยๆอ่า แล้วก็ อพาร์ตเมนต์มันก็บ่สามารถเป็นของเราได้ก็บ่คือเราซื้อบ้านเองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายดาวบ่คิดดอกค่ะการซื้อบ้านนั่น เพราะว่าหยัง เพราะว่าพ่อใหญ่เลาพาอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เลาอยู่บ้านเช่าแต่ยายดาวก็เลี้ยง แต่พ่อใหญ่ก็เลี้ยงยายดาวได้กับลูกยายดาวได้นะคะ อ่า เพราะว่าการอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ย มันไปมาสะดวก บ่ว่าสิขึ้นรถเมล์รถไฟไปทำงานนะคะมันก็สะดวกทุกอย่าง เกิดอิหยังขึ้นเราบ่ต้องรับผิดชอบแล้วเขาก็ดูแลเราดีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ติ อ่า อยากสิ มาแชร์ประสบการณ์ให้น้องนุ่งที่สิมาอยู่กับสามีฝรั่งนะคะในต่างแดน ยายดาวเป็นคนโชคดี นิดนึง คือยายดาวอยู่แถบสแกนดิเนเวีย กฎหมายเข้มงวดสวัสดิการ เยี่ยมทุกอย่าง อ่า ประเทศที่ยายดาวอยู่เนี่ยก็คือว่า เดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนนะคะสามประเทศนี้ สวัสดิการ อันดับหนึ่งของโลกนะคะเนาะ บัดทีนี้ในกรณีที่ว่า เฮามาอยู่บ้านเช่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่เสียสิทธิ์เพราะว่าหยังติ แต่ละปี เฮาได้เสีย ค่าประกันไปแต่ละปีโอ้ พ่อใหญ่เลาเสียประกันมา ปีหนึ่งพันห้าร้อยโครนก็ตกไปประมาณอ่า เจ็ดพันห้าร้อยบาทต่อปีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สะสมมาว่าพ่อใหญ่เลาอยู่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ว่าโดนปานใดพี่น้องจ๋า นี่ล่ะพ่อใหญ่เลาเป็นลูกค้าที่เก่าแก่ อ่า เจ้าของอพาร์ตเมนต์หรือว่าบริษัทที่ดูแลเพิ่นก็เลยให้เกียรติพ่อใหญ่ หลายกว่าคนอื่น เพราะว่าเราเป็นลูกค้าเก่าแก่นะคะ อ่า ยายดาวผัดเป็นคนที่แบบว่าสอดรู้สอดเห็นแบบว่า อ้าว เธอเสียประกัน ปีหนึ่งเท่านี้ เธอได้สิทธิ์คุ้มครองอะไรมา ในแต่ละ ครั้ง ที่เธอประสบปัญหายายดาวถามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อธิบายโน่นนี่นั่นมานะคะ มันก็ครอบคลุมมาถึงกับเตาแก๊สเตาอบคือกันก็อยู่ในประกัน พี่น้อง มิฉะนั้น เมียฝรั่งสายฝอ ก็ พยายามลดหน้าบานหน้าใหญ่ลงไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า โอ้ยข่อยบ่ใช้ดอกสิทธิ์ส่ำนี้ผัวข่อยรวยกว่านี้ก็อย่าไปว่าพี่น้อง แต่ว่ายายดาวหั่นแต่สิซื้อเสื้อผ้าใส่ก็แพงแล้ว <laughs> สิมาให้ซื้อเตาแก๊สใช้อีก เป็นบักเกือบแสนบาทยายดาวก็บ่ซื้อค่ะพี่น้อง <coughs> ยายดาวหากินนำปองเล็กปองน้อยนะคะบ่ บ่ไปไปใช้เฟอะฟะนะคะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เฮาอย่าไปเสียสิทธิ์เฮาอยู่แล้วนะคะเฮาเสียประกันมาจักปีจักปีเฮาบ่เคยเอิ้นเขามาช่วยอิหยังแก้ไขปัญหาในอพาร์ตเมนต์เลย มิฉะนั้นในเมื่อมันมีปัญหา เตาแก๊สมันมีปัญหาก็เอาต้องมาแก้ไขโดยเฉพาะยายดาวสิย้ายไปอยู่เมืองไทย อันใดยายดาวสามารถสิเอิ้นเขามาเฮ็ดให้ได้ยายดาวสิเอิ้นค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า นี่ล่ะ มันเป็นโอกาสที่ยายดาวสิใช้เงินประกัน เมียฝรั่งบางคนเนาะค่ะผู้หญิงไทยบางคน เพิ่นก็บ่อยากหน้าต่ำ เพิ่นถือว่าผัวเพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็บ่อยากมาแสดงอิหยังทั้งสิ้นแต่ว่ายายดาว ได้ผัวบ่รวยแล้วยายดาวก็เป็นคนบ้านนอก อันใดมันพอได้ยายดาวก็เอาแล้วค่ะขอให้ลูกเต้ายายดาวและครอบครัวยายดาวมีความสุขก็พอแล้วค่ะพี่น้องจ๋าโดยบ่ต้องไปจ่ายเงินออกจากกระเป๋าเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อ่าคลิปนี้ ถ้าหากคิดว่า มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆนะคะแชร์แชร์ไปหลายๆ เฮามาอยู่จุดนี้ เฮาอย่ามาเสียเปรียบ คนต่างชาติค่ะพี่น้อง เพราะว่าต่างชาติเขาก็เหยียดเฮาอยู่แล้วว่าเฮาเป็นคนต่างชาติมันบ่รู้หยังดอกจั่งซั้นจั่งซี้ เอาแหม ในเมื่อเฮารู้หนังสือแล้ว เฮาเว้าได้อันนั้นอันนี้ได้ผัวเฮานั่นล่ะค่ะ ผัวเฮานี่ล่ะ เป็นแหล่งดีในการหาข้อมูลนะคะพี่น้อง ผัวเฮาเป็นผู้ซอยที่ดีผัวเฮาเป็นทนายที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่ดีอย่าลืมนะคะปรึกษาเลา นั่นล่ะค่ะผลประโยชน์มันก็สิค่อยๆมานะคะพี่น้องจ้าแต่ว่าเฮาไปปึบปับกับเขาบ่ได้พ่อใหญ่นี่อยู่เรือนเนี่ยไปปึบปับบ่ได้ต้องคอย สโลว์ไลฟ์มา เพื่อที่ว่าเฮาจะได้ข้อมูลได้หยัง แล้วมาเผยแพร่พี่น้องเด้ค่ะพี่น้องจ้าเอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัย จงมาดลบันดาล ให้พี่ๆป้าๆของยายดาว จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขกับลูกหลานหลายๆเด้อค่ะพี่ๆจ้า แล้วก็น้องนุ่งทุกคนยายดาวก็ขออวยพรให้ทุกคน จงสมหวัง ในชีวิตในทุกๆด้านนะคะ ดูตัวอย่างพี่ดาวก็แล้วกันค่ะอาจสิบ่รวยแต่ว่า สามารถปีนไป ถึงจุดที่ฝันได้คือกันนะคะเช่น ลูกเต้าของยายดาวสามารถเรียนหนังสือได้มีการศึกษาทำงานได้ เลี้ยงชีพตัวเองได้นะคะ แล้วก็ยายดาวก็มีงานทำนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ดูแลญาติพี่น้องเมืองไทยได้ดีด้วยซ้ำนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ